คุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะสงสัยนะคะว่าน้ำปรับโมเลกุลคืออะไร วันนี้ทางรายการนำข้อมูลมาฝากค่ะ น้ำปรับโมเลกุลเป็นการกระตุ้นพลังน้ำที่สะอาดที่ใช้ศาสตร์ทางด้านควอนตัมฟิสิกส์และนาโนเทคโนโลยีทำให้กำเนิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่ำๆซึ่งจะทำให้โมเลกุลของน้ำเปลี่ยนเป็นสายยาวในขณะที่ดูดซึมเข้าสู่เซลล์ที่จะให้พลังงานที่ดีต่อสุขภาพของเราได้ค่ะ
ในฐานะที่คุณบีเองก็เป็นเภสัชกร
อืม
ได้มีการศึกษาไหมคะว่าเรื่องของน้ำปรับโมเลกุลเนี่ยมันคืออะไร
ก็ได้มีการศึกษานะคะจากพวก paper ทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็พวกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ก็พบว่าน้ำปรับโมเลกุลเนี่ยมีความต่างจากน้ำธรรมดา
ครับ อืม
คือพอปรับโมเลกุลแล้วเนี่ยโมเลกุลจะเรียงตัวเป็นระเบียบ
ค่ะ
แล้วก็ความหนืดของน้ำเนี่ยจะลดลง แล้วก็ทำให้อัตราการซึมผ่านน้ำเข้าสู่เซลล์ดีขึ้น
อืม
ซึ่งตรงนี้เป็นข้อดี
อืม อืม
คือน้ำซึมผ่านเซลล์ดีขึ้นเนี่ยก็จะทำให้พวกออกซิเจนและธาตุต่างๆเนี่ยซึมผ่านเข้าสู่เซลล์ได้ได้ได้ดีขึ้นได้เยอะขึ้น แล้วนอกจากนี้อัตราการขับถ่ายของเสียออกจากเซลล์เนี่ยก็เร็วขึ้นด้วย
อืม ครับ
ก็ทำให้เซลล์สะอาด
อืม
เซลล์สะอาดก็ส่งผลให้สุขภาพเราแข็งแรง
อืม
เราก็จะไม่ค่อยป่วยง่ายค่ะ
อืมคุณบีได้ลองดื่มเองบ้างไหมคะน้ำปรับโมเลกุล
ค่ะ
อ๋อ ก็จาก
อ่า
ที่คุณพ่อลองดื่มได้สักพักแล้วอันนี้เป็นเป็น
อ่า
point เหมือนกันคุณพ่อมาบอกว่า เอ๊ะเนี่ยลูกกระพ่อจางลงนะ
อ่า โล
แล้วตอนที่ท่านแบบรู้สึกดีขึ้นแล้วนะคะผ่านไปหลายเดือนแล้วบีก็เอ๊ะเราเราก็มีปัญหานะเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเราก็เลย
อ่าอ่าค่ะ อ่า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  อ่าฮะ
ก็เลยดื่มบ้าง
มาดื่มบ้างค่ะจะส่งผลกับผิวพรรณด้วย
อืมอ๋อเหรอ อืม
แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องภูมิต้านทานอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็นอกจากนี้ก็ที่ร้านเองเป็นร้านขายยาใช่ไหมคะ
ครับอืม ครับ
ก็ปกติเราก็จะมีการจัดเตรียมน้ำให้ลูกค้าเพื่อดื่ม
ครับ
กับการทานยาใช่ก็ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนจากน้ำปกติเป็นน้ำปรับโมเลกุล
กับยาครับ อืม อ๋อเหรอ
แล้วก็ <laughs> ลูกค้าก็บอกว่า
อืมอืม
เอ๊ะกินยาร้านนี้ทำไมหายไว
อ่า ทำไม
ก็เลยกำลังคิดว่า อันนี้คงเป็นจุดหนึ่งเนื่องจากน้ำเนี่ยมันนำพายาเข้าสู่เซลล์เร็วก็จะทำให้ออกฤทธิ์เร็ว
คือ อ่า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 อา อ๋อ
ค่ะ